ฮัลโหลจากไหนนะครับสรรพากรเหรอครับจะขอตรวจสอบภาษีใช่ไหมครับ เออปกติเนี่ยเขาจะไม่ตรวจสอบกันทางนี้นะครับเขาไม่ตรวจสอบกันทางโทรศัพท์หรอกเขาจะมีใบแจ้งมานะครับคุณเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ไม่ต้องคุยครับไม่มีการตรวจสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับคุณคือมิจฉาชีพนะครับ ครับสวัสดีครับไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเงินหายรับโทรศัพท์เงินหาย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็จะมามีเรื่องต้องพูดนะครับก็คือมันเกิดความสับสนแล้วก็เกิดความ เขาเรียกว่าจะบอกว่าแตกตื่นอะ คือเป็นไปได้เหรอครับรับโทรศัพท์แล้วเงินหายทั้งที่ไม่ได้กดลิงก์ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับตรงนี้ต้องมาทำความเข้าใจก่อนกันนะครับ คืออันนี้ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมเชื่อเลยนะว่ามันเป็นไปไม่ได้ลำพังแค่รับโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณไม่กดลิงก์นะถ้าคุณไม่ โดนดึงเข้าไปในในไลน์เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็ แต่ก็เกิดความแตกตื่นนะครับต้องยอมรับว่าทุกคนเกิดความแตกตื่นหมดว่ารับโทรศัพท์แล้วเงินหายซึ่งมันมีข่าวนี้ออกมาจริงๆอ่ะมันมีข่าวนี้ออกมานะครับแต่โดยส่วนตัวนะ ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ถ้าไม่กดลิงก์ไม่อะไร นะครับที่สำคัญถ้าเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าอะไรครับผมเชื่อว่า ผู้เสียหายเนี่ยบางทีบอกไม่หมดเพราะว่ากลัวจะไม่ได้เงินคืนจากธนาคารนะครับกลัวว่าทางธนาคารจะไม่รับผิดชอบก็เลยบอกว่าแค่รับสายแล้วเงินหายซึ่งนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะครับนักเทคนิคทางด้านการสื่อสารเนี่ยก็ออกมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คงต้องติดตามกันว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ทีนี้จะบอกนิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะเป็นสื่อมวลชนนะก็คือการทำข่าวเนี่ย จะต้อง วิเคราะห์ให้มากกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้ว่าสื่อดังๆหรือสื่ออะไรนะแต่การเป็นผู้สื่อข่าวที่ดีเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ให้มากกว่านี้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่อง ไม่จริงนะมันจะเกิดความแตกตื่นแล้วก็ ความหวาดกลัวให้กับคนที่มีบัญชีในธนาคารนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ว่ารับสายแล้วเงินหายแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่เชื่อครับสวัสดีครับ